สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเต้สุบุจนกลิ่นสุวรรณรายงานตัวในรายการสูงวัยวาไรตี้นี่คือรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นแก่แล้วไม่แก่เลยเด็ดขาดครับเพราะเราจะมาช่วยกันออกแบบชีวิตให้ก้าวสู่ Smart Life สูงวัยหัวใจยังฟิตไปด้วยกันครับเนื้อหาในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและใจกฎหมายน่ารู้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ต่างๆการบริหารจัดการการเงินหลังวัยเกษียณและการหมั่นเช็คดูแลหัวใจอยู่เสมอเราจัดให้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับว่ากันว่ามื้อเช้านั้นคือมื้อที่สำคัญที่สุดของวันนะครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความเร่งรีบหรือว่าเราตื่นสายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับหลายๆคนลงเอยด้วยกันไม่กินข้าวเช้าหรือถ้ากินก็กาแฟแก้วหนึ่งขนมปังแผ่นหนึ่งโอเคไปได้มันใช่ไหมโดยเฉพาะเมื่อก้าวสู่วัยเก๋าแล้วการกินมื้อเช้ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนควรจะกินอะไรบ้างหาคำตอบพร้อมกันในห้องเรียนวัยเก๋าครับ เพื่อเคล็ดลับสุขภาพที่ดีครับฝรั่งเขาบอกกันว่าในแต่ละวันนั้นให้กิน breakfast like a king lunch like a prince dinner like a beggar พูดง่ายๆคือให้กินมื้อเย็นนะครับเหมือนเราเป็นขอทานกินนิดๆจับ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 พอกลางวันมากขึ้นได้อีกหน่อยแต่มื้อเช้าเนี่ยให้กินเยี่ยงราชาเขาบอกอย่างนั้นและถ้าเราเชื่อว่ามื้อเช้าคืออาหารมื้อที่สำคัญที่สุดแล้วเราควรจะกินอะไรมากน้อยแค่ไหนวันนี้ครับเมนูเช้าสไตล์วัยเก๋าหาคำตอบพร้อมกันนะครับกับคุณแววตาเอกชาวนาพี่แววครับนักกำหนดอาหารวิชาชีพสวัสดีครับพี่แววครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แววผมพูดถูกใช่ไหมอาหารมื้อเช้าคืออาหารที่มื้อที่สำคัญที่สุดในสามมื้อ
ถูกต้องเลยค่ะ
คำถามแรกก็คือว่าแล้วตกลงว่าอาหารเช้าเนี่ยมันมีความสำคัญกับร่างกายของเรายังไง
สำคัญสำหรับทุกวัยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยเก๋านะคะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยฝรั่งเขาพี่เอาฝรั่งมาพูดบ้างนะ
อืมอืม
ฝรั่งก็บอก fasting หรือการอดอาหารนั่นคือเราไม่ได้ตั้งใจอด
ครับ
แต่ช่วงเวลาที่เรานอน ห้า หกถึงแปด ชั่วโมง บางทีผู้สูงอายุที่นอนนานๆก็ถึง
ครับ
สิบ ชั่วโมง
ใช่ครับ
ท้องก็ว่างนะคะ พอตอนเช้านาฬิกาปลุกดังตึ้งขึ้นมาก็ลืมตา พอเราเริ่มลืมตาร่างกายเราเริ่มทำงานแล้วค่ะ
ครับ
เราเริ่มทำงานเราก็ต้องการสารอาหาร เพราะว่าช่วงนอนหลับยาวยาวไปจะกรนบ้างไม่กรนบ้างก็แล้วแต่นะคะ
อืมครับ
ร่างกายระดับน้ำตาลในเลือดคือน้ำตาลน้ำตาลมีน้อยๆแค่หล่อเลี้ยงร่างกายของเรา
ครับ
แต่พอเราลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำค่ะ เราเริ่มใช้พลังงาน และพลังงานที่ร่างกายต้องการมากที่สุดก็เป็นพลังงานสำหรับสมองค่ะ
อืม อ่า
ดังนั้นถ้าเราไม่กินอาหารเช้านะคะก็ทำให้สมองของเราไม่แล่นปรู๊ดปาดนะคะ
ครับ อืมอืม
และผู้สูงอายุสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือ
คืออะไรครับ
เราจะจำคนอื่นไม่ได้หรืออัลไซเมอร์นั่นเอง
อ๋อ ในกรณีที่เรากินอาหารเช้าที่ไม่พอและไม่ดีพอเนี่ยมันจะส่งผลถึงร่างกายยังไงนี่ทั้งในในระยะวันนั้นหรือว่าในระยะยาวด้วยเพื่อ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนเช้านะคะอาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะก็ได้แก่อาหารพวกมีน้ำตาลสูง
อือหือ
อ้าวน้ำตาลก็เป็นอาหารให้พลังงานทำไมไม่ดีมันเหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้ค่ะปกติเรารดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็เป็นอุณหภูมิธรรมดาแต่ถ้าหากว่าเราทำให้ร่างกายของเรากินน้ำตาลมันเหมือนกับการรดน้ำร้อนไปที่ต้นไม้ค่ะ
ใช่ โอ้ย
เพราะฉะนั้นอาหารเช้ามีความสำคัญต้องเลือกชนิดที่ดีต่อร่างกายของเราถ้ากินน้ำตาลเยอะๆนะคะร่างกายของเราเนี่ยพลังงานจะสูงขึ้นเร็วสดชื่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ง่วงนอนค่ะซ้ำลายนะคะไปทำการอักเสบในร่างกายของเราที่พี่แววบอกว่าเหมือนรดน้ำร้อนไปที่ต้นไม้นั่นเองค่ะ
โอเค ครับ อ๋อ อืม ครับอ่ะอย่างนั้นผมเข้าเรื่องเลยกันแล้วเมนูวัยเก๋าในอุดมคติเลยเมนูเช้าเนี่ยควรจะเป็นอะไรครับ
เมนูเช้าๆพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเพิ่งตื่นขึ้นมาอวัยวะต่างๆเพิ่งฟื้นจากการหลับไหลตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
อาหารเช้าควรเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆสำหรับวัยเก๋านะคะ
อืม
อาจจะเป็นอาหารที่มีความอุ่นอ่อนๆค่ะอุ่นอ่อนๆพี่แววคืออย่างเช่นอาหารที่อุ่นโจ๊กข้าวต้มไม่ต้องถึงกับเดือดพักๆอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับครับ
หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงอาหารที่ไขมันทอดๆค่ะ
ครับ โอเค
มีสามตัวอย่างนะคะของอาหารที่ต้องมีรวมกันในมื้อเช้านั่นคือคาร์โบไฮเดรต
โอเค อือหือ
เลือกคาร์โบไฮเดรตชนิดดีไม่ผ่านการขัดสี
ครับ
ข้าวกล้องข้าวโอ๊ตข้าวซ้อมมือค่ะจะทำเป็นโจ๊กจะทำเป็นข้าวต้มก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
บางครั้งอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันจะกินข้าวทุกวันก็เบื่อ
เบื่อ
อาจจะเป็นพวกขนมปัง
อืม
ถ้ากินขนมปังโฮลวีตได้เลือกเป็นอันดับแรกค่ะเอามาทำแซนด์วิชทูน่า
ครับ
แซนด์วิชไข่ต้มแต่บางทีผู้สูงอายุไม่ชอบกินขนมปังโฮลวีตก็เป็นขนมปังขาวก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับ อ๋อได้อยู่นี่นี่คือตัวอย่างนะนี่คือข้าวไม่ขัดสี
ไม่ขัดสีค่ะ
โอเค
พวกขนมปังอย่างเช่นนี่ค่ะแซนด์วิชต่างๆนะคะแซนด์วิชพวกนี้ค่ะก็พยายามเลือกไส้อย่าไปเอาน้ำพริกเผาหมูหยองเราเป็นไข่ต้มเราเป็นทูน่าเพราะว่าอะไรโปรตีนก็สำคัญคาร์โบไฮเดรตว่าสำคัญแล้วนะคะคาร์โบไฮเดรตพอกินเข้าไปค่ะเขาจะย่อยกลายเป็นน้ำตาลและน้ำตาลก็จะเป็นอาหารของสมองที่เราเรียกว่าน้ำตาลกลูโคสค่ะ
อืม ครับ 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 อา ครับ
แต่มื้อเช้าเราต้องเป็นอย่างราชาต้องทำให้อิ่มหน่อยเพิ่มโปรตีนคุณภาพดี
อะไรดีครับ
ไข่โจ๊กใส่ไข่
อืม
หมูไม่ติดมันเนื้อปลาอย่างปลาทูน่าแบบนี้นะคะหรือจะเป็นเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ
ครับ ฮะ
อย่างเช่นนม
ครับ
น้องเต้ทราบไหมคะคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่านมหนึ่งแก้วนี่คือโปรตีนล้วนๆแต่จริงๆแล้วเชื่อไหมคะว่านมหนึ่งแก้วเขาแบ่งเป็นสามอย่างค่ะสองถึงสาม
ครับ
อย่างอย่างแรกคือมีโปรตีนหนึ่งแก้วสองร้อยสี่สิบซีซีนะคะ
ครับ
มีโปรตีนแปดกรัมแต่มีคาร์โบไฮเดรตสิบสองกรัมค่ะ
อืม
ส่วนไขมันจะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับชนิดของนม
อา
ถ้าเป็นพร่องไขมันก็มีไขมันน้อยเป็นต้น
ครับ ครับ
ดังนั้นการกินนมหนึ่งแก้วในบางวันรีบๆแม่ขาหนูต้องรีบไปทำงานแม่กินนมก่อนนะเราก็มั่นใจว่านมหนึ่งแก้วพลังงานเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีบวกกับไข่หนึ่งฟองค่ะ
อืม โอเค
ก็มีทั้งสองอย่างก็สามารถใช้ได้ค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ว่าด้วยเรื่องของไขมันในนมมากน้อยแค่ไหนแล้วจริงๆวัยเก๋าควรจะเลือกแบบไหนเหรอ
นมจะมีอยู่สามชนิดคือนมไขมันเต็มส่วน
โอเค
แล้วก็นมที่มีไขมันพร่องไขมันแล้วก็ไม่มีไขมันเราเลือกตรงกลางก็ได้ค่ะพร่องไขมันเนื่องจากว่าไขมันในนมเป็นไขมันอิ่มตัว
อืม ครับ
ถ้าหากกินมากเกินไปก็สะสมทำให้คอเลสเตอรอลสูงได้ เรากันไว้ดีกว่าค่ะ
อืม
เราเลือกเป็นชนิดที่มีไขมันต่ำไว้ก่อนค่ะ
โอ โอเค
ผักและผลไม้จริงๆมื้อเช้านี่ก็เข้าใจอยู่นะคะผักบางทีอาจจะหายากก็เป็นผลไม้ค่ะแก้วมังกรแตงโมก็ได้ค่ะ
ครับ อือฮึ
สองสามชิ้นพอคำก็พอนะคะเพราะว่าใยอาหารพวกนี้ค่ะจะทำให้เขากระตุ้นการขับถ่าย
ครับ โอเค
ผู้สูงอายุบางคนตื่นมาก็ถ่ายเลยบางคนต้องกินอาหารก่อนพอกินอาหารลำไส้ย่อยดูดซึมแล้วมีกากใยก็ไปขับถ่ายง่าย
ครับ อา ครับ
ก็เลือกผลไม้พยายามเลือกที่มีวิตามินซีมีใยอาหารนะคะจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่คิดดูสิคะตอนเช้าคาร์โบไฮเดรตแบบดีเนื้อสัตว์แบบดีแล้วก็มีวิตามินซีใยอาหารจากผักและผลไม้เนี่ยค่ะก็คือสามารถทั้งสามอย่างต้องควรมีในมื้อเช้าทุกวันเลยค่ะ
อือฮึๆ ครับ ครับ อื้อฮือ ครับ ครับสุขภาพจะไม่ดีได้ยังไงถ้าขาดอย่างนี้แล้วแต่เงื่อนไขอีกนิดหนึ่งพี่แววนะ ท้องเราโล่งมาตลอด หกแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มีผลไม้อะไรที่ไม่ควรกินไหมในช่วงท้องโล่ง
ผลไม้ที่หวานจัดๆค่ะก็คือผลไม้ที่หน้านี้ฮิตกันเลยนะคะนั่นคือทุเรียนค่ะ
ๆอืม ถูกต้อง
เพราะทุเรียนนะคะย่อยยากหน่อยในตอนเช้าแต่ผู้สูงอายุนะคะเราต้องจำไว้เสมอเลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยกระเพาะอาหารกับลำไส้ของเขาอย่างน้อยทำงานมาแล้วหกสิบปี
<laughs> ครับ อืมอืม จริงครับ
ที่เป็นผู้สูงอายุเราจะมากินเหมือนเดิมไม่ได้เราต้องย่อยง่ายหน่อยผลไม้ตอนเช้ากล้วย
ครับ อ๋อ
มะละกอแก้วมังกรแตงโมพวกนี้ย่อยง่ายหน่อย
ฮะ ครับ โอ้มันก็มีเงื่อนไขเพราะเราเคยคุยเรื่องทุเรียนโดยเฉพาะเลยมีอยู่อี
ค่ะ
พี หนึ่งถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเนี่ยทุเรียนอย่ากินหลังบ่ายสามนี่พี่แววมาถึงทุเรียนห้ามกินมื้อเช้าอีกตายแล้ววันหนึ่งเหลืออยู่นิดนึงอะพี่เวลาที่กินได้อะใช่
ของผู้สูงอายุก็กินมื้ออื่นไปก่อนนะคะเพราะทำไมไม่กินไม่แค่ตื่นมาปุ๊บกินทุเรียนเลยเพราะเราอยากให้เขากินอาหารหลักให้ครบถ้วนต้องมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันทีนี้พอเรากินมื้อเช้าไปแล้วนะคะ
ใช่ไหม โอเค ครับ อืม ครับ
สักสิบโมงห่างจากมื้อเช้าสักสองชั่วโมงให้รอย่อยไปหน่อยนะคะ
อืม ครับ
ค่อยมากินทุเรียนได้สักเม็ดหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าค่ะไม่อย่างนั้นนะคะมันจะเปลืองค่ะตื่นเช้ามาหิวจะกินทุเรียนได้เยอะพลังงานเยอะด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับ นั่นไงพี่แววอย่างนี้หลายๆคนเป็นนะเรียกว่าตอนนี้อาจจะด้วยความที่ไม่ได้มีธุระต้องรีบไปไหนแต่ติดไงติดตั้งแต่สมัยหนุ่มสาวกาแฟต้องมา
อ๋อกาแฟมาก็ไม่เป็นไรค่ะยังกินได้เหมือนเดิมถ้าผู้สูงอายุท่านไหนเคยดื่มกาแฟนะคะ
ครับ
ยังกินได้ดื่มได้เหมือนเดิมแต่มีข้อแม้ว่าไม่ควรดื่มตอนท้องว่างค่ะเพราะว่าเวลาดื่มตอนท้องว่างกาแฟหรือคาเฟอีนเนี่ยจะกระตุ้นกรดเกลือไฮโดรคลอริกให้มันมากขึ้น
อืม แล้ว
เพราะฉะนั้นพอก็จะทำให้กรดมันออกมามากกว่าปกติและท้องว่างด้วยไม่มีอาหารในนั้นมีแต่กาแฟล้วนๆก็เลยทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะก็คือถูกรบกวนระคายเคืองอาจจะเป็นแผลได้เป็นอันตรายในอนาคตค่ะ
ครับ โอ้ ครับ ครับ ไปกันใหญ่เลยนะฮะอย่างหนึ่งนะพี่แววนะหลายๆคนอาจจะละเลยในในแทบจะไม่ใช่แค่มื้อเช้าแต่ในทุกๆมื้ออาหารเลยน้ำดื่มมากน้อยแค่ไหนยังไงมื้อเช้าอืม
น้ำดื่มนะคะต้องบอกว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้หรอกกลางคืนน่ะพี่แบบพูดถึงเรื่องกรนนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องตลกนะคะบางทีเรานอนอ้าปากเรานอนอ้าปากในตอนกลางคืนนะคะคอก็แห้งตื่นเช้ามาสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องทำไม่ต้องผู้สูงวัยน้องเต้กับพี่แววควรจะจิบน้ำก่อนประมาณครึ่งแก้วถึงหนึ่งแก้ว
อืม ครับ อืม
น้ำก็จะค่อยๆไปทำให้ชะล้างทำความสะอาดทำให้ขับถ่ายได้ดีและช่วยเติมเต็มน้ำ
ครับ อืม
ผู้สูงวัยปกติถ้าวัยหนุ่มสาวนะคะปริมาณในร่างกายปริมาณน้ำในร่างกายอยู่ที่ หก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอเป็นผู้สูงวัยปุ๊บกล้ามเนื้อหายไป
อา
น้ำก็จะหายไปด้วยจะอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตื่นมาก็ต้องดื่มน้ำทันทีแนะนำเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ
อ๋อ ครับ
ดื่มก่อนแปรงฟันก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
พอดื่มไปแล้วประมาณแก้วนึงนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆกินอาหารเช้าค่ะ
โอ้ นี่คือนอกจากว่าให้กินอะไรแล้วนะฮะ ให้กินมากน้อยแค่ไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้พี่วายังบอกสำคัญคือเรื่องของอุณหภูมิด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดถ้ากินควรจะเป็นอุณหภูมิแบบอุ่นๆนิดนึงเนาะ
อุ่นๆอุ่นๆหรืออุณหภูมิอย่างน้อยอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยตื่นขึ้นมาแบบตาก็มองไม่ค่อยดีบางที
โอเคโอเค ฮะฮะ
ผู้ช่วยก็ไปทำงานอย่างอื่นเราจะไปตั้งน้ำร้อนเดี๋ยวเกิดไปเดินไปตอนเช้างัวเงียนะคะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
อุณหภูมิไหนก็ได้ค่ะแนะนำให้เอาใช้น้ำขวดน้ำธรรมดา
ครับ
ไว้ในห้องนอน
อ่าฮะ
แล้วก็วางไว้โต๊ะหัวเตียงหรือหรือโต๊ะในห้องนอนค่ะพอตื่นขึ้นมาก็รินน้ำดื่มก่อนที่จะเดินเข้าไปห้องน้ำค่ะ
ครับ อืม โอเค เข้าใจแล้ว พี่ว่าคราวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรที่ห้ามหรือไม่ควรกินเนี่ย พี่แววบอกมีของที่หวานจัดรวมถึงผลไม้ด้วยแล้วก็รวมถึงของที่มันๆของทอดอย่างนี้มีอะไรอีกไหมฮะที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากเสริมจริงๆเลยนะคะพี่แววแนะนำเรื่องโปรตีนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือโปรตีนที่ผ่านการแปรรูปไส้กรอกกุนเชียงเบคอนแฮมพวกนี้ค่ะ
อ่ะ อืม ครับ ครับ
พวกนี้ร่างกายจะทำงานหนักนานๆทีได้ค่ะอย่างเช่นพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพักร้อนแล้วโรงแรมเขามีอย่างนั้นได้ค่ะแต่ชีวิตประจำวันของเราตรงนั้นควรหลีกเลี่ยงค่ะเพราะเป็นการส่งเสริมให้ร่างกายต้องขจัดของเสียอย่างเช่นสีที่อยู่ในไส้กรอกสารกันบูดสารกันเชื้อราค่ะร่างกายจะทำงานหนักค่ะ
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อ๋อ โอเค ก็คือพูดง่ายๆอาหารที่เรียกว่าเป็น processed food เนี่ย
ใช่ค่ะ
หลบๆหน่อยใช่ไหมมีมีอะไรอีกไหมพี่
ค่ะ
หรือว่าโอเคแล้วประมาณนี้หลัก
หลักๆอีกวิธีก็คือเรื่องของเวลาค่ะ
ๆอืม
เวลาในการกินข้าวเช้านี้สำคัญมากๆเลยนะคะทุกๆคนเลยนะคะไม่เฉพาะผู้สูงอายุค่ะนั่นก็คือหลังจากที่เราลืมตาปิ้งตื่นขึ้นมาแล้วเราลุกขึ้นมานะคะควรกินอาหารภายในไม่เกิน
ครับ
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเรากินเกินจากนั้นนะคะร่างกายจะใช้ไกลโคเจนซึ่งเป็นพลังงานสำรองส่งอาหารที่สมองก่อน
อืม
เราควรจะไม่ต้องไม่ต้องทำให้ตับเนี่ยต้องละลายไกลโคเจนเป็นกลูโคสถึงสมองนะคะควรเติมอาหารให้กับร่างกายภายในหนึ่งถึงสอง
ครับ อืม
ชั่วโมงค่ะ
อ่า
บางครั้งคนอาจสงสัยแล้ววัยรุ่นล่ะที่เขา fasting กันยาวๆหลายชั่วโมงนะคะนั่นก็ส่วนวัยรุ่นไป
ครับครับ ครับ
ผู้สูงอายุและเด็กเป็นกลุ่มเปราะบางไม่ควรจะ fasting นานๆนั่นหมายความว่าไม่ควรเกิน
โอ้
สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง
โอเค นะฮะ คราวนี้นอกจาก prop ที่เราเตรียมมาให้ พี่แววบอกไข่แล้วนะฮะ จะ จะลวก จะทอด จะต้มอะไรก็ว่าไป ทูน่า ขนมปัง ข้าวไม่ขัดสี โจ๊กเมื่อกี้ที่ว่าใส่ไข่ไปดีมาก ผลไม้แก้วมังกร มีอะไรนอกเหนือจากบนโต๊ะนี้ อันนี้โยเกิร์ตด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีอะไรนอกเหนือจากบนโต๊ะนี้แล้วที่ถ้าเป็นไปได้หามากินเถอะ
ข้าวสวยธรรมดาเนี่ยนะคะเพราะบางครั้งลูกก็จะไปทำงานนะคะเราอาจจะทำแกงจืดทำผัดผักไว้ยกตัวอย่างอย่างเช่นแกงจืดผักกาดขาวเต้าหู้หลอดนะคะและอาจจะมีผัดผักหมูสับผัดขิงไว้ของผู้สูงอายุอาจจะกินเป็นข้าวต้มลูกหลานอาจจะตักข้าวสวยมาทานร่วมกันเพราะอาหารเช้าไม่ควรแบ่งแยกว่านี่อันนี้ของคุณปู่คุณย่าอันนี้ของฉันของเธอค่ะเราก็สามารถตั้งสำรับไว้บนโต๊ะได้ผู้สูงอายุก็กินข้าวต้มกินข้าวย่อยง่ายๆ
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับครับ อือฮึ ครับ ครับ
ส่วน ผู้ที่ทำงานเนี่ยต้องการพลังงานเพิ่มเพราะต้องการกินแบบราชาเพราะเขาต้องไปทำงานเขาต้องขับรถไปหรือโหนรถเมล์นะคะก็เพิ่มคาร์โบไฮเดรตให้มากขึ้นโปรตีนให้มากขึ้น
ครับ ใช่ ครับ อืม โอเค
ผู้สูงอายุไม่ควรกินปริมาณมากในตอนเช้ากินปริมาณแบบว่าพออิ่มแล้วก็แบ่งเป็นมื้อเล็กๆจะดีกว่าค่ะ
คือถ้าเกิดเลือกได้คือจากสามมื้อเลยระเบิดเป็นสักห้ามื้อเนี่ยจะดีมาก
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าอะไรกลับมาที่เดิมค่ะอายุผ่านมาหกสิบปีกระเพาะอาหารกับลำไส้ย่อยย่อยย่อยบีบรัดอาหารมานานแล้วเขาล้าค่ะเขาจะดูดซึมได้ไม่ดีแต่ถ้ากินน้อยๆนะคะไขมันไม่มากในตอนเช้าเขาจะค่อยๆค่อยๆย่อยและดูดซึมร่างกายของเราก็ค่อยๆได้รับสารอาหารไม่หิวจุกจิกระหว่างวันอีกด้วยค่ะ
อ๋อเพราะอะไรฮะ ครับ ครับครับ ครับเข้าใจ อืมอืม เข้าใจเลยนะฮะอย่างนั้นสุดท้ายท้ายสุดนี้ให้พี่แววฝากอะไรไปถึงวัยเก๋าว่าด้วยการบริโภคมื้อเช้าที่ดีนะฮะต่อสุขภาพและเพียงพอทั้งกับวัยเก๋าและก็คนที่ดูแลวัยเก๋าด้วยครับ
พี่เราก็อยากจะขอฝากนะคะว่าอาหารเช้าที่ดีเราคงรู้แล้วนะคะว่ามีคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ผ่านการขัดสีมีผักมีผลไม้มีโปรตีนนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าให้มันน่าเบื่อ
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่าซ้ำๆดีเหมือนดีแต่ว่าซ้ำๆกันทุกมื้อต้องเปลี่ยนบ้างเป็นแซนด์วิชบ้างเป็นข้าวต้มบ้างและอย่าลืมนะคะความสวยงามนี่เป็นสิ่งประกอบสำคัญจะกระตุ้นทำให้ผู้สูงอายุอยากกินอาหารพอเขาอยากกินอาหารร่างกายของเขาก็จะแข็งแรงค่ะ
ครับ จริงครับ
จานอาหารที่เป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งช้อนต่างๆพยายามสลับกันมาค่ะ
อืม ครับ
ถ้าทำแบบนี้นะคะเชื่อไหมคะว่าทุกวันจะมีความสุขผู้สูงอายุจะรอคอยพรุ่งนี้ฉันจะมีเมนูอะไรกินนะคะชีวิตก็มีความหวังและมีความสุขค่ะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงทั้งกายและใจค่ะ
อ่า นะฮะเรียกว่าแข็งแรงทั้งภายนอกภายในเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมสำคัญมากๆนะครับอาหารมื้อเช้าไม่ใช่แค่วัยเก๋านะฮะแต่ทุกๆวัยเลยห้ามเลี่ยงห้ามหลบห้ามไม่กินเด็ดขาดเลยขอบคุณพี่แววมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องของความเมื่อยล้านะคุณผู้ชมครับมันไม่เข้าใครออกใครครับไม่ว่าจะเป็นวัยเก๋าหรือวัยไม่เก๋านะครับมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยซึ่งเราก็มักจะลงเอยด้วยการไปหาหมอนวดแต่ถ้านวดไม่ดีโอ้โหกดผิดจุดกดแรงเกินไปบางครั้งบางทีถึงขั้นเจ็บป่วยพิการได้เลยนะคุณผู้ชมนะอ้าวและจะนวดอย่างไรให้ปลอดภัยหาคำตอบพร้อมกันครับ
ปัจจุบันการนวดเป็นที่นิยมมาก แต่การนวดจะเป็นอันตรายได้ หากท่านได้รับการนวดอย่างไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี โดยทั่วไปการนวดนั้นครับจะเป็นการกดบริเวณตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ซึ่งจุดบางจุดเราควรระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่างเช่นบริเวณขมับ บริเวณขมับนะครับการต่อกันของกระดูกเนี่ยจะไม่แข็งแรงมาก แล้วก็กล้ามเนื้อที่คลุมบริเวณศีรษะนะครับมันไม่ได้หนามาก ถ้าเรากดด้วยความรุนแรงครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ ตำแหน่งบริเวณคอจะมีหลอดเลือดแดงใหญ่ซึ่งส่งเลือดไปเลี้ยงสมองหากเรามีการกดลงบริเวณหลอดเลือดนั้นเป็นเวลานานอาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอจนส่งผลให้เกิดอาการหมดสติหรือเป็นลมได้ บริเวณรักแร้จะมีเส้นประสาทเป็นจำนวนมากที่เลี้ยงบริเวณแขนหากเรากดด้วยความรุนแรงอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของเส้นประสาทบริเวณนั้นจะส่งผลให้เกิดอาการชาและก็อ่อนแรงที่แขนได้ ตำแหน่งบริเวณท้องจะเป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายเพราะภายในช่องท้องมีอวัยวะและหลอดเลือดต่างๆหากเรากดด้วยความรุนแรงมากเกินไปอาจจะส่งผลให้เกิดอาการปวดท้องได้และในผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองควรหลีกเลี่ยงในการกดนวดบริเวณท้องเพราะจะทำให้หลอดเลือดบริเวณนั้นมีการปริแตกส่งผลให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ การนวดในลักษณะบิดดัดต้องทำด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะผิดปกติของกระดูกเช่นในผู้ป่วยที่เป็นกระดูกพรุนหรือมะเร็งกระดูกหากเราบิดดัดด้วยความรุนแรงอาจจะทำให้กระดูกมีการแตกหักได้ ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยว่าการนวดนะครับอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บได้แต่ต้องดูว่าอาการเจ็บเกิดจากอะไรคือในกรณีที่ผู้ที่มารับบริการนะครับมีอาการแข็งตึงของกล้ามเนื้อมากหากเรากดลงไปอาจจะทำให้ผู้รับบริการนะครับรู้สึกเจ็บได้แต่ในกรณีที่คนทั่วไปที่ไม่มีการปวดแข็งตึงของกล้ามเนื้อครับถ้ามารับบริการแล้วถูกนวดไปด้วยความรุนแรงมากครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตามมาแต่ในความเป็นจริงแล้วการที่เราจะหายจากอาการปวดนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องนวดแบบเจ็บๆเสมอไปเพราะว่าตามหลักการแพทย์แผนไทยครับจะมีในเรื่องของการแต่งรถมือซึ่งจะเป็นการปรับการลงน้ำหนักในจุดต่างๆตามความเหมาะสมในแต่ละผู้ป่วยซึ่งจะช่วยลดอาการเจ็บหรือว่าระบมหลังจากนวดได้ เมื่อได้รับการนวดแบบเจ็บๆจะทำให้เกิดการเกร็งต้านและกั้นหายใจซึ่งอาจจะนำไปสู่อาการเป็นลมหมดสติได้ ทุกคนนะครับสามารถมารับบริการนวดได้แต่ว่าจะมีโรคหรือภาวะบางภาวะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเช่นมีไข้สูง กระดูกหักปริแตกร้าวหรือว่ามีแผลติดเชื้อซึ่งจะต้องรักษาภาวะดังกล่าวครับให้หายก่อนซึ่งจะเป็นการดีที่สุดก่อนที่จะมารับบริการนวดครับ หากท่านต้องการได้รับการนวดอย่างปลอดภัยนะครับต้องพิจารณาถึงข้อมูลที่สำคัญสามประการนะครับประการที่หนึ่งคือในเรื่องของสถานที่ให้บริการต้องได้รับอนุญาตนะครับจากสำนักงานสถานพยาบาลนะครับและการประกอบโรคศิลปะนะครับซึ่งท่านสามารถดูง่ายๆเลยดูจากที่สถานที่ที่ท่านเข้าไปรับบริการนะครับจะมีในเรื่องของใบอนุญาตจะติดอยู่บริเวณนั้นนะครับท่านสามารถสังเกตได้จากตรงนั้นได้หรือว่า หากท่านมีข้อสงสัยนะครับท่านสามารถนำชื่อสถานบริการนั้นนะครับไปค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงานสถานพยาบาลได้ครับประการที่สองในเรื่องของผู้ให้บริการสำหรับผู้ให้บริการเนี่ยครับจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพหรือใบรับรองจะทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าคนที่มาทำการนวดให้เราเนี่ยครับมีมาตรฐานข้อที่สามนะครับในเรื่องของตัวท่านเองจะต้องทราบอาการความเจ็บป่วยของท่านว่าท่านมีโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือว่าประเด็นที่เป็นความเสี่ยงนะครับและก็ต้องแจ้งให้ผู้ที่ให้บริการทราบทุกครั้งเพราะว่าผู้ให้บริการนะครับสามารถจัดหาแนวทางนะครับในการดูแลภาวะต่างๆของเราได้อย่างเหมาะสมนะครับเพียงเท่านี้ก็จะทำให้ท่านนะครับสามารถรับบริการได้อย่างมั่นใจและก็ปลอดภัยครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงก่อนที่จะไปนวดครั้งต่อไปเรามีโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยมีโรคอะไรไหมสถานที่นวดเป็นอย่างไรสะอาดสะอ้านหมอนวดเก่งพอหรือเปล่ามีมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ <laughs> พอหายเมื่อยแล้วก็ได้เวลาออกเที่ยวแล้วเซ่ตอนนี้น้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋าครับจะพาพวกเราไปที่ตลาดน้ำกวางโจว โอ้ไปถึงเซินเจิ้นเลยเหรอเปล่าครับ <laughs> ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับอยู่จังหวัดเพชรบุรีนี่เอง <laughs> สนุกสนานขนาดไหนติดตามพร้อมกันได้ในเก๋ายกก๊วนครับ
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะพาพี่ๆวัยเก๋านะคะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายมากๆสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดปีแต่ว่าในครั้งนี้ค่ะเรามาในช่วงหน้าฝนจะมีอะไรน่าสนใจและได้บรรยากาศแบบไหนเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ เรายกก๊วนกันต่อมาที่อุทยานน้ำตกกวางโจวค่ะอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะเดี๋ยวจะพามาเที่ยวตลาดน้ำกลางป่าแล้วก็ตั้งอยู่บนน้ำตกด้วยจะสวยงามแค่ไหนตามไปเก๋าเข้าไปเลยค่ะ โหบรรยากาศภายในร่มรื่นมากค่ะเป็นอุโมงค์ทางเดินนะคะที่มีร่มของต้นไม้ไผ่นะคะอยู่ข้างหน้าสวยงามมากที่ตรงนี้นะคะเป็นอุทยานเทิดพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นบริเวณที่มีความสงบแล้วก็ร่มรื่นค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เดิมทีที่ตรงนี้เป็นที่แห้งแล้งนะครับ มีไฟป่าทุกปีแล้วก็เป็นไร่สับปะรดไร่ไร่ข้าวโพดไร่ไร่อ้อยนะครับแล้วคราวนี้เรามาฟื้นฟูตามแนวพระดำริของพระองค์ท่านบริหารจัดการน้ำและปลูกป่านะครับแล้วก็จากนั้นไม่นานป่านี้ก็ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าพระดำรัสของพระองค์ท่านนั้นเป็นหลักวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องจริงนะครับภายในครึ่งปีเท่านั้นน้ำน้ำก็ที่แห้งแล้งก็กลับมา มาเกือบเหมือนเดิมครับครับแล้วจากนั้นชาวบ้านก็จะมาบอกว่าขอให้ทางเราเนี่ยช่วยหาอาชีพเขาหน่อยได้ไหมเขาอยากจะมีอาชีพก็นึกว่าเออเราควรจะทำตลาดน้ำประมาณปีห้าเจ็ดนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นแบบโบราณเป็นเป็นพามีพายเรือมีแม่ค้าแม่ค้าท้องชาวบ้านมามาขายกัน
อันนี้คือความตั้งใจของเราเลยใช่ไหมคะที่อยากจะให้รูปแบบออกมาเป็นแบบเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นแบบย้อนยุค
ครับ ใช่ใช่ใช่เราตั้งใจแบบที่หนูว่าเลยว่าเราต้องการให้มันอยู่กับธรรมชาติของมันเออสร้างธรรมชาติขึ้นมาให้มากให้มากที่สุดให้ย้อนกลับไปเหมือนเดิมให้มากที่สุดสิ่งใดที่มีอยู่แล้วเราเราเราจะเพิ่มเพิ่มกลับไปเช่นน้ำตกอ่าเช่นป่าไผ่นะครับเราก็เราแต่ก่อนที่ไม่มีป่าไผ่แล้วก็ปลูกให้ให้เพิ่มขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอาเรือเข้ามาเอาชาวบ้านเข้ามาน้ำที่นี่หนูที่หนูยืนอยู่คือเป็นดินทรายไม่สามารถจะเก็บได้แต่เรานึกถึงพระองค์ท่านที่ทำแก้มลิงแก้มลิงเราทำเป็นชั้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 นจากตีนเขาข้างบนจนมาถึงที่นี่แล้วเราก็บางส่วนที่มันมันมันไม่ดีแล้วก็ลงปูนยายาปูนเข้าไปนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีน้ำอยู่ทั้งปีปีหน้าฝนไม่ตกนะหนูมานะที่นี่ก็จะยังมีน้ำอยู่
แสดงว่าเที่ยวได้ตลอดทั้งปีมีริมน้ำให้เรานั่งชิลๆแบบนี้เลย
ทุกปี ทุกปีทุกปีไม่น้ำไม่น้ำน้ำไม่มีสกปรกน้ำไม่มีขาด ที่นี่สำคัญก็คือเป็นตลาดตลาดอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตกลางป่านานาชนิดเลยนะที่ที่หนูจะจะเลือกทานได้แล้วก็เลือกซื้อได้ครับตลาดเราเปิด ตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะประมาณโดยประมาณนะครับจากนั้นเวลาที่เหลือก็คุณอยู่ถึงได้มืดนะถ้าเข้ามาแล้วแต่ประตูปิดสี่โมงเย็นเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดต่อเนื่องวันสำคัญที่ที่อยู่กลางอาทิตย์เราก็เปิดให้ต่อแต่ต้องเป็นวันสำคัญมากที่ที่เขาต้องการเที่ยวนะเราก็เราก็เปิดให้
โอ้โหพี่สุเทพแนะนำมาขนาดนี้แล้วนะของกินที่ว่าเด็ดที่ว่าอร่อยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
ครับ ครับครับ
อันนี้ค่ะผัดไทยม้งที่พี่สุเทพแนะนำไปนะคะว่าจะแตกต่างจากผัดไทยของคนไทยก็คือเขาใช้น้ำผลไม้เป็นเครื่องปรุงด้วย หน้าตาน่ากินมาก หอมมากค่ะ อืม รสชาติหวานหอมกลมกล่อมแล้วก็เส้นมีความหนึบด้วยอร่อยมาก มาต้องมาชิมนะพลาดไม่ได้เลย นี่เลยมาถึงเมืองเพชรนะคะก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องกินขนมหม้อแกงแต่ว่าหม้อแกงที่นี่พิเศษคือเป็นหม้อแกงแบบโบราณค่ะก็คือเขาจะเสิร์ฟมาในภาชนะไม้ไผ่แบบนี้นะคะอันนี้แบบดั้งเดิมเลยนะแบบโบราณจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีความหอมด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเผาในไม้ไผ่เลยนะอร่อยมากจริงๆ นี่ภาชนะเขาเก๋ไก๋มากค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นในปล้องไม้ไผ่นะคะโห นอกจากจะกลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วนะคะ รูปแบบการเสิร์ฟก็เก๋ไก๋มากนี่มาใครชอบถ่ายรูปอาหารนะรับรองว่าเมนูหลายเมนูที่นี่เสิร์ฟมาในภาชนะที่รับรองว่าถ่ายรูปออกมานะ ลง อินสตาแกรม ลง Facebook ได้สบายๆไม่อายใครเลยแหละ นี่ค่ะเมนูพิเศษนะคะ ที่อื่นเขามากันเป็นชามค่ะ ที่นี่มาเป็นกระด้งเลยนะคะ เมนูขนมจีนเพื่อสุขภาพ สีสันขนมจีนก็สวยงามมากค่ะ มาจากธรรมชาตินะคะ มาจากสมุนไพรในชุมชน กินเคียงกับผักพื้นบ้านนะคะ ที่เป็นผักตามฤดูกาลรับรองว่าอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพแน่นอนเป็นเมนูแคลอรี่ต่ำนะคะใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่เนี่ยแนะนำเลย แต่ว่ากินหมดขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ผอมนะคะ กินพอประมาณแบ่งกันกินหลายๆคนนะคะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะอาหารมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็อาหารทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนในชุมชนนะคะ มีทั้งอาหารกะเหรี่ยงอาหารไทย แล้วก็นี่ไฮไลท์ของเราส้มตำค่ะ มาในภาชนะแบบไม้ไผ่ยาวเมตรกว่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เพราะว่าวัสดุของที่นี่นะคะ เป็นวัสดุที่อยู่ในชุมชนก็คือไม้ไผ่นั่นเองนะคะ เป็นตลาดที่อนุรักษ์จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคืออาหารอร่อยบรรยากาศดีค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาเที่ยวนะคะ ก็มาได้ทุกวันหยุดยาวค่ะ รวมถึงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะ ยาวไปจนถึงประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
ขอบคุณน้องตั๊กและก๊วนวัยเก๋านะครับที่พาพวกเราไปเปิดหูเปิดตาครับให้รู้ว่าโลกใบนี้มันยังแสนโสภามีที่ที่เราอยากไปน่าไปอีกเยอะแยะมากมายทีเดียวครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการสูงวัยวาไรตี้ทางช่อง สี่ ALTV ทีวีเรียนสนุกครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการเราทางออนไลน์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ส่วนข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตต่างๆของรายการนะครับอยากจะให้เข้าไปติดตามกันที่ Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ครับสำหรับวันนี้เต้และทีมงานสูงวัยวาไรตี้ทุกคนขอบคุณทุกท่านครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับจุกรู